เฮ้ยคือหลายแท้
แต่มันคือมันปากนี่มาได้ไงเบียนเอามาซอยนะ
บัว อร่อยมาก
บอกค่ะแต่บางทีกันนะ
จ้ามาเลยจ้า
อันนี้เพื่อนเลย เพื่อนเลย
เด้อเป็นแฟนคลับโดนโดนเออ
บอกอยู่เที่ยงวันนี้อยู่บ้านเที่ยง
ฮะกินโลดจ้ะ
หืม
โอ้ยกล่องฟิล์มขนาดขาวเสร็จเด้อขออนุญาตใส่ฟิลเตอร์เนี่ยเด้อ
ดีอ่ะ
จะมีนักร้องใหม่มาอยู่ไหมบอส
เอาโอ้ยอุ้ยอุ้ย
ตอนนี้ไม่หมองรองแล้วพี่น้อง
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเวลค่ะเป็น
มาเลยมาเลย
มีเสื้อพี่
มือแรกไปบอสเนี่ย
ไปโอ้มือแรกไปงานแต่งงู
แต่ละกับไปเขาว่าแต่งของเบิร์ขึ้นหรอก
อ้าวเหรอ
เห็นข้างใจแน่
เขาเศร้าแตงเลยเหรอเขาว่า
โอ้หนาคือขาวเถอะเด้อ
ทะเบียนแล้วฟิวเตอร์
เอาไว้ข่อยใส่เน่
กล้องสดบ้าง
เอากล้องสดกล้องสดมันบ่งามที่ละกล้องสด
เจ้าผู้งามอยู่หรอไหมแย่ผู้หลักผู้หลังงามมึง
บ่เมียนบ่
ต้องไปแต่งเพิ่ม
อันใครให้เพิ่นทายให้ได้บ่
อันที่เอ๋ในโลก
ทายให้นี่ขอบคุณค่ะ
จะมาใส่จะผู้ขาไม่เห็นข่อย
ข่อยเด้อนี่เฮือนข่อยอยู่นี่
ที่บอกใครฟังบอก
นี่หลังบ่แม่นนี่หลังข้างๆขายของนี่
เอา หนึ่งสองสาม ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เยอะอยู่นะนี่
อัน คนเฮ็ดงานนำข่อยเป็นแฟนคลับเจ้ามากเจ้าแห้ง
บอก บ้านเนี่ยคนหลายบอก
หลายโอ้เหมือนลำใหญ่ว่าแม่นเวทีสิแตกเต็ม
แต่น้ำเด้งเดี๋ยวน้ำมุดไหมเขาต้องบอกว่า
ลำใหญ่ข่อยมุดไปที่ข่อยจะไปจับมือแดนเซอร์ก็บ่ได้ไปคนหลายแห้ง
บอก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
รับแดนเซอร์โตเกียวนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่เชโตเกียวได้จับหรือตีร่างกายได้จับหรือน้ำพู
ข่อยเบิ่งไลฟ์สดจะสมุ
บอก ไปเด้อ ข่าวมากเด้อฮักแรงอะไร ใครๆว่าอย่างนั้นเลยฮะ
ทราบข่าวดู
ต้องลองอะไรเดี๋ยว
โปรเจกต์สามหมี
โอ้ เออใครเนี่ย
ไม่แต้ม
ดีๆเขาบ้านเอ้าโปรเจกต์3ก็ได้ไปยุโรปแล้วค่ะว่า
เนี่ย
เจนนี่มีชุดใหม่เหรอสามประเทศเหรอ
ที่
ฉันก็ไม่ชุดใหม่ก็กลับ
เขาว่าเราเนี่ยมากบุ้ยหมองสีอยู่ นี่ของเขาเก่าขึ้น บุ้ยหมองสีนางแล้วล่ะ มีหมองนอน
ห้องนอน
หวังเรียนเลย
แต่แหลกหอกันนี่ค่ะเพราะว่ามันมีพัดลม
พี่น้องมาเด้อทุ่งศรีอุดมเมืองแรงคอนเสิร์ตตัวเกียว มาเบิดได้น้องซีกอกซีแก้มมูนี่ เขาว่าลำได้ม่านบุ้ยหมองสีอยู่พี่น้อง
แล้วมีสิ
เดี๋ยวเจอละมุดพุซ่ามือละมึงเอ้ย
ว่ามี
บ่มีหมองสียืนนี่ล่ะ หมองนั่งกับบ่มีนี่ล่ะ
เนี่ยอย่าง
หัวไม่ได้หมองแลนอ้อมแลนเล่นผู้แล้ว
ที่เดิมของท่อน
ซุปมาน้ำพอน้ำแม่เรียนเหรียญหยอกกันว่าทันแล้วโอ้คือกวางดีครับว่าคอนเสิร์ตอย่างวันเนาะคอนเสิร์ตโตเกียวจ้า มาแนวบะเบิกคลิปไม่แน่ เดี๋ยวจะพาได้เสือถอดเสียดอกมาแน่มาเร็วๆ FC ยูดิ
สวัสดีครับนี่
เขาจ้างใครบ่เนี่ยเขาก็แจกทุกคนเขาจ้างใครบ่เนี่ย
ยูริโตเกียวมิวสิคครับ ฝากเพลงกัน นอกตัวไอกับสิกดไลนะครับเป็นเรื่องโปรเจกต์3ครับน้องเบนครับ ปล่อยเพลงอีก4 ปีพุ่นละครับพี่น้องแต่งอยู่
แมงงูท่านเลย
นั่นแล้ว
4 6 9
แต่งอยู่ขั้นแล้วครับ
เกตเก้าอยู่ปีเกตเก้าหมดละ
นวนครขึ้นแสดงกี่ทุ่มขึ้นประมาณ4 ทุ่มครับขึ้น4 ทุ่มแล้วพี่น้องขึ้นคือเก้าแล้วครับ
สถานะของเราตอนนี้
อย่างต่อไป หน้าที่ของไอ้คืออย่าง ครับผม
ที่ละบาทก็จะ
ฮะ
ถุงซีอิ๊วเหลืองเขาเอา
สวัสดีครับ
เอาแนวหนีได้
สุ่งสีอุบลเมื่อกี้โบ น้องมาเปลี่ยนว่าสำเนียงอุดร
นั้นทำมาตัว
นี่อุบลเป็นยังไงตอนนี้อุบล
สำเนีย
มากมากตัว
งอุดรกับแค่จังบอกกันเสมอตัวกันจะว่าคือการของคนแก่นนี่บ่
กันแล้วมา
แล้วคอนแก่นมันกันหมด
ยังไม่แอบแปรตัวให้มักเด้อยาน
แล้วคอนแก่นสารคามพูด
เว้นไปตัวเพื่อได้ยัง
ถ้าไปชัยภูมิก็อีกแบบหนึ่ง
เสียภูมิใจเลย
เทิงผักแป้นเทิงทุเรีย
ชัยภูมิจะติด
น
ถ้าติดขอนแก่นแต่ว่าขอนแก่นติดชัยภูมิเขาไปพูดนะ
ผักแป้นคืออะไรอ่ะ
เมียมึง
มักเปลี่ยนไม่ใส่อยู่
ไม่มา
ไม่ผัก
พูดเรื่องไงไอ้อัน มือแรงด้วยพี่น้องทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอที่เลิศที่สุดในจังหวัดอุบล
ทะเลงูรังซุน
มือแรกจะมีตำนานตอนเย็นจะมีตำนานเกิดขึ้นนะ
ยังไงเนาะ
พรุ่งนี้จะกันเดอร์แม่แสงเดือนเทศอื่นบอกโอเคแม่นวนครทักแชทนะ มีหมองแลนใหม่บอดิ มือแรกหมองแลนใหม่บอโตเกียววิเสือเขาแลนใหม่ดิมือขึ้นอีกแลน
ทุ่งทุ่งโอ้ย
ไหมธงไหมธงดามธง
เหลือง ไม่ทุ่ง
เอ้า
ไม่ทุ่ง
หูแล้วคอนเสิร์ตใหม่คืนนี้นะฮะคืนนี้ทุ่งศรีอุดมมีหม่องแล่นไหมเพราะว่าโตเกียวมิวสิคเขาจะมาแล่นไหม
ได้ไหม วิ่งหรือเปล่า
ข่อยยาเล่าหอมแก้มตูดกล้องให้นาตีเลย อะไร
เมื่อกี้บอก
แล้วบุหอมดอกแต่เราสิไทยแล้วก็เลยไปเสียหนา
หาลงมา
นะเรามันเราผัดไทยเนาะ
แล้วแถมนำอารมณ์ให้เด้อ
บอสการดีมากครับ ข้าแม่ยุ่งสีนะอันนี้ยุ่งแต่ว่าขัดออกคอนเสิร์ตนี่ครับ เมื่อใดมีเวลากับไทยหรือแบบน้ำเมื่อใดฝากกับสีบ่เห็นพี่น้องกับสี ส่วนมากเวลาขึ้นคอนเสิร์ตบอสจะลงก่อน มันก็จะเป็นธรรมเนียมของแต่ละที่ของใครของมันเนาะแต่ว่าหมอลำใหญ่ก็เหมือนกันหรือว่าคอนเสิร์ตใหญ่ก็ เขาก็จะลงก่อนหมดแล้วก็จะมีศิลปิน ประจำค่ายเขาจะร้องรอ
อ๋อ
คอยจะไปร้องปีพี่น้องทำไมถึงแบบคอยยังไปด่ามาบ่อยสีใช่ดีว่าเขาด่ามาเรื่องกันบ่อยสีใช่ไปแสดงอยู่กรุงเทพพี่บอยเนาะ ออกงานแข่งว่าก็เลยเต็มหมดเนาะ
เขามีอยู่แล้วหรือเปล่าเขาขายอะไร
เนี่ยพี่บอยนั่นแหละเข้าไปด่าเขาด่ามาบ้านเสียเงิน160 บาทมากมาดูบอยสีชัย ได้ออกมาแค่20 นาทีพะนะ ไปไปไป แสดงว่าคุณไม่เคยดูหมอลำนะนี่เพราะว่า คุณโพสต์ลงต่อว่าอัน อย่างวันเสียดายเงินแห้งเมื่อเบิ่งหมอลำใจเกินร้อย ออกบ่อยใช่ออกมา20 นาทีมานะเขาก็ออกตั้งนานลาคุณใหญ่บ่อยเลยผู้เดียวหาใช่ไหมบ่อยกับเป็นเลี้ยงตั้งกระดูกเขาเดียวแต่ละมือนะ
เอาเป็นโชว์
คือ การแสดงอ่ะสมมติเต็มแสดง5-8 ชั่วโมงหมอลำหมู่เนาะ บอยก็จะขึ้นครั้งละ20 นาที10 นาที10 กว่านาที เหมือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แสดง2 ชั่วโมง ชั่วโมงที่2ค่อยก็จะขึ้นชั่วโมงแรกก็จะเป็นศิลปะจากน้องโตเกียว แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้องโตเกียวเขาจะอยู่ตรงกลาง อันนี้คือคอน step ของโตเกียวมิวสิก step หมอลำใหญ่ถ้าเกิดหัวหน้าผู้นำทีมงานเขาจะออกมาทีละ20 นาทีบางคนไม่ถึงด้วยซ้ำ15 นาทีด้วยซ้ำ อะไรอย่างนั้นนะฮะ ตอนนี้เราจะไปปตท งานเข้ารัวๆ งานเข้ารัวๆ แม่แซมไม่อยู่ แม่แซมไปรับงานแต่งหน้า แม่แซมมีไปรับงานแต่งหน้าพี่น้อง แม่แซมมี่ไปรับงานแต่งหน้าแล้วก็แกก็มีงานเจ้าสาวด้วยคือแกแต่งหน้าให้ผมแกก็ไปงานของแกด้วยผมก็ให้แกไปรับงานต่างๆด้วย เพราะถ้าเกิดงานแต่งหน้าแกก็ได้เงินเยอะกว่าแต่งหน้าให้บอสเนาะแกก็ อะไรที่แกรับไปแล้วแกก็ไปด้วยบอสไม่ได้ปิดกั้นใครคือ ถ้ามันได้เยอะกว่าที่นี่ก็ไป อีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้ว่าไม่มีใครแต่งให้พี่เดี่ยวอะไรก็แต่งให้อยู่ ก็มีคนแต่งให้อยู่พี่น้อง มีคนแต่งให้อยู่ พักกาแฟรอชิมกาแฟเอสเปรสโซ่นี่
ล้อมันน้อย อีกจากไหนลงมาไม่ลง
พี่น้อง
ผลไม้
น้ำของเราขวดบักใหญ่หนึ่ง
ลงควันเหรอ
น้ำให้อ้วนไหมนี่
มันฮะ
น้ำให้อ้วนอยู่นะมันบวม
ไม่ถ้าเรากิน6 ลิตรมันจะขับทุกอย่างออกมา แต่เรากิน6
เป็นช่วงดอกอันเพื่อจะกินน้ำเป็นลิตรนี่เป็นช่วง น้ำตาลไปดูแลร้านรอโกกิกับบอสแล้วช่วยกันดีมากพี่น้องตระกูลนี้ใช่ คอยนี่แหละเป็นคนสร้างไปพี่น้องทางบ้านใครก็อยู่อันขอนแก่นซื้อ ไปซอยกันตัว น้ำตาลก็ต้องหาเรียนรู้ว่า คาเฟ่มีอะไรยังไงบ้างโกกิเขาก็มีอะไรของเขาไปโกกิมันก็ทำหลายอย่างถ้าช่วยกันถ้าทุกคนช่วยกันได้โดยที่แบบว่าทำได้เหมือนกันแทบทุกคนน่ะมันก็จะแทนกันได้เวลามีเวลาจำเป็นอาทิเช่น โกกิเข้าโรงพยาบาล หรือเพื่อนฟินแลนด์ไม่อยู่ไปต่างประเทศน้ำตาลก็สามารถ ไปเช็คได้ว่ามือนี้เงินร้านนี้ขายได้จักบาทค่าเฟขายได้จักหมื่นจักแสนมือนี้ ปิดยอดเท่าใดต้นทุนจักบาทแล้วเท่าไหร่ให้หูจัก สิเดไว้บ้างใจใดพี่น้อง มีข่อยลงเป็นคนแรงบอลมีโกกีรอดมาดูแลได้บอน้ำตาลก็ต้องเป็นคนต่อไปที่สามารถควบคุมดูแลตรงนี้ได้นะครับ
อาหารวัวเนี่ยไม่เสียตังค์
อะไรนะ เฮียแต่อิ่มมา
กะปิ
เป็นแต่ขึ้นดิ
สับปะรดช่วยย่อยค่ะ
ว้าว
กาแฟเบรกมาแล้วค่ะ
เอา คืออีจีเลย
จัก
มึงสั่งยังไงเนี่ย
ก็สั่งเอสเปรสโซ่หนึ่งแก้ว มันไม่แก้วอะไรกันเนี่ยอยู่บ่เรื่องแบบ
อยากจำแซวไหมอ่ะ
ปลาเอเปโซ
ตำเที่ยวนะ
แม่แล้วต่ำอ่ะ